Alice in Borderland เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อเดียวกัน และเปิดให้ชมทางเน็ตฟลิกซ์ ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด ตอน และซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ถึง เจ็ดจุดเจ็ด คะแนน
ช่องรีวิวหนังสไตล์ introvert ผู้ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านไปไหน หากท่านใดชื่นชอบผลงาน สามารถกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อ เริ่มตอนที่แปด เปิดตอนด้วยการถ่ายคลิปของสาวที่เป็นศพกับเพื่อนของเธอ น่าจะตอนแรกที่ทั้งสองคนเพิ่งจะเข้ามาในเกม แล้วพวกเธอจะเล่าว่าก่อนหน้านี้พวกเธอเจอกับคนแปลกๆ ที่จะพาพวกเธอไปที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วพวกเธอก็จะเดินลงมาที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วภาพก็จะตัดมืดไป กลับมาที่เกมเหลือเวลาอีกสิบห้านาที ลุงโลนหน้าโหดต้อนคนมารวมกันแล้วสั่งให้ยิงทิ้งทั้งหมด พวกกลุ่มติดอาวุธก็จะเริ่มไล่ฆ่าต่อไม่ไหวแล้ว และลุงโลนก็จะอัดพวกที่ลังเลน่าจะยิงทิ้งให้หมด แต่พระเอกก็โผล่มาห้าม และพระเอกจะบอกลุงโลนหน้าโหดว่าเขาไม่ใช่แม่มดแน่นอน เพราะว่าโดนจับอยู่ตลอดเวลา ลุงโลนก็ยังอัดพระเอกอยู่อีก พระเอกก็เลยเดาว่าลุงโลนนั่นแหละที่จะเป็นแม่มด เพราะฆ่าคนที่มีหลักฐานชัดเจนแล้วว่าตัวเองไม่ใช่แม่มด ลุงโลนก็จะยอมรับว่าตัวเองคือแม่มดจริง และทุกคนก็จะยิงลุงโลน ลุงก็จะเดินมาหาและบอกว่ายิงสิ ทุกคนก็ตั้งท่าจะยิงลุงโลนทิ้งแล้ว แต่สุดท้ายพระเอกก็มาห้ามไว้ พระเอกพูดว่าลุงโลนได้ฆ่าคนไป แต่ไม่ใช่โมโมกะหรือศพตอนต้นเกม แต่เป็นลุงคนขายหมวกต่างหาก พระเอกรู้ได้จากแววตาของเขาที่มีลักษณะเหมือนกับตัวเขาเอง คนที่ฆ่าเพื่อนตนเอง และเขาก็ว่าวิธีการฆ่าคนหมู่แบบนี้ไม่น่าจะใช่วิธีการของลุงโลนหน้าโหด เขาน่าจะมีจุดหมายอื่น และจริงๆแล้วลุงคนขายหมวกร่วมมือกับลุงโลนหน้าโหดอยู่ตลอดเวลา พวกเขาแค่แกล้งทะเลาะกันเพื่อคุมพวกตัวอันตรายไม่ให้ก่อเรื่อง และพระเอกก็จะเดาว่าลุงโล้นต้องฆ่าลุงคนขายหมวก เพราะลุงคนขายหมวกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลุงโล้นรับไม่ได้ และเขาต้องการจะหยุดให้ได้ ตัดมาที่อดีต ลุงโล้นกับคนขายหมวกเพิ่งมาถึงบีชใหม่ๆ พวกเขาจะสร้างบีชให้เป็นดินแดนแห่งความหวัง ตัดมาที่ลุงคนขายหมวกก็จะยิงสมาชิกบีชนอนตายทั้งเกลื่อนห้อง พอพบว่าพวกเขาแอบซ่อนไพ่ไว้ ตั้งแต่ตอนนั้นลุงคนขายหมวกก็เลยตั้งกฎสามข้อขึ้นมาว่าคนทรยศต้องตาย ตัดมาที่ปัจจุบันลุงโล้นจะว่าพระเอกจะไม่เข้าใจอะไร แล้วก็อัดพระเอกอีก นางเอกกับเพื่อนช่างเสื้อเขียวก็จะมาช่วยห้ามไว้ ตัดมาที่อดีตตอนที่ลุงคนขายหมวกเข้ามาเล่นเกมเพื่อต่อวีซ่า ลุงโลนหน้าโหดก็แอบตามมาด้วย พื้นที่เล่นเกมจะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับร้านบีชที่ทั้งสองคนเคยทำงานอยู่ พอเคลียร์เกมแล้วลุงโลนกับลุงคนขายหมวกก็จะแวะมาที่บีชมานั่งคุยกัน ลุงโลนจะบอกคนขายหมวกว่าเขาเอาลูกน้องไม่อยู่แล้ว อยากจะให้จบเรื่องบีชลงสักที เพราะว่าการรวบรวมไพ่ให้ครบทุกใบเพื่อกลับออกไปในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น จริงๆแล้วลุงคนขายหมวกโกหกขึ้นมา แต่ลุงคนขายหมวกไม่ยอม ทั้งสองก็โต้เถียงกัน และก็จบที่ลุงคนขายหมวกเอาปืนจะยิงลุงโลนหน้าโหด และลุงโลนหน้าโหดก็โชว์ skill ทหารยิงสวนกลับไป ผลเป็นยังไงก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกก็จะเดาว่าลุงโลนที่ฆ่าคนในบีช เพราะว่าคนในบีชทำให้เพื่อนของเขาบ้า และแล้วนางเอกก็จะถามว่าแล้วใครคือแม่มดล่ะ พระเอกจะบอกว่าเกมทุกเกมจะมีนิสัยของ game master ติดมาด้วย ซึ่งเกมพวกนี้มักจะเป็นเกมที่ดูถูกคนเล่น จริงๆแล้วถ้าคิดให้ดีอาจจะมีทางจบเกมได้โดยที่ไม่ต้องฆ่าใครก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแม่มดจะมีอยู่คนเดียวก็คือโมโมกะหรือศพตอนเริ่มเกมนั่นเอง และลุงโลนหน้าโหดก็คลั่งอยากจะหาเพื่อนตาย ทุกคนก็เลยช่วยกันจับไว้ แล้วหนังก็จะเฉลยว่าลุงโลนหน้าโหด หลังจากลุงโลนหน้าโหดยิงลุงคนขายหมวกแล้ว เขาไปเช็คปืนของคนขายหมวก ก็จะพบว่าปืนไม่มีลูก และเขาก็เสียใจมาก ตอนนี้อางูนิหรือลุงโลนหน้าโหดก็จะอาละวาดใหญ่ น้องผมสั้นเพื่อนของศพก็จะบอกว่าเธอจะเบนความสนใจของอางูนิเอง และให้พระเอกเอาศพไปเผา แล้วเธอก็ตะโกนบอกทุกคนว่าเธอคือ dealer ของเกม dealer ก็คือคนจัดการเกมนะครับ และแสงเลเซอร์ก็พุ่งลงมาจากฟ้ามาฆ่าเธอตายไป และเจอันก็จะโผล่มายืนยันว่าโมโมกะหรือศพนั้นแทงตัวเอง ทุกคนในบีชก็จะรุมด่าโมโมกะและเพื่อนของเธอ นางเอกก็จะว่าทั้งสองอาจจะโดนควบคุมอยู่ด้วยสถานการณ์ตะกี้ ทุกคนก็ stun นิ่งกันไปหมด พระเอกก็เลยพูดจากล่อมลุงโลนหน้าโหด แล้วไฟก็ลามมาถึงตรงนี้ ต้องรีบเอาศพแม่มดไปเผาแล้ว สมาชิกผู้ชายก็เลยช่วยกันแบกศพไป แต่ว่าก็จะโดนยิง ใครยิงล่ะ อ้าว ตีโรคจิตนั่นเอง ตีโรคจิตก็จะเผาบีชอีกครั้ง แล้วก็จะไล่ฆ่าทุกคน และเขามีเป้าหมายว่าเขาจะเคลียร์เกมเอง ตอนนี้เขาจะยิงปืนกราดมั่วซั่วไปหมด พระเอกกับนางเอกก็จะพยายามจะไปจัดการกับตีโรคจิต แต่ก็ไม่สำเร็จ ตีโรคจิตก็หันปืนมาทางทั้งสองคน ลุงโลนนะลุงโลนหน้าโหดก็จะมาช่วยชาร์จตีโรคจิตอุ้มหายไปในกลุ่มควัน เหลือเวลาอีกสามนาทีแล้ว ทุกคนก็ช่วยกันอุ้มศพไปเผา พระเอกจะมองมาที่ศพของสาวคนคุมเกม มีมือถือที่กำลังกดอัดคลิปอยู่ และเมื่อทุกคนเอาศพไปเผา มือถือก็ดังขึ้น เกมเคลียร์ แล้วบีชก็ถูกไฟไหม้ไป นางเอกก็จะไปเอาเรื่องพวกกลุ่มติดอาวุธ แต่พระเอกก็ห้ามไว้ ให้มันจบได้แล้ว และเขาก็สลบไป ตัดมาที่โต๊ะที่วางมือถือตอนเริ่มเกม ก็จะมีไพ่สิบโพแดงวางอยู่ หนุ่มหัวขาวก็จะเดินมาหยิบมันไป และคิดถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเกม ตัดภาพมาที่พระเอกกับนางเอกกำลังดูคลิปของสองสาว เป็นคลิปสารภาพว่าพวกเธอคือคนที่ถูกบังคับให้ร่วมเกมและเป็นคนจัดการเกม และภาพก็จะตัดมาที่พวกเธอเดินลงมาในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และเล่าถึงสิ่งที่พวกเธอสองคนเคยทำมา และกดรหัสเข้ามาในฐานของ dealer หรือคนจัดการเกม ในคลิปแอบถ่ายเธอสองคนจะเดินเข้ามาในห้องที่มีหน้าจอและมีคนคุมจอเต็มไปหมด มันเป็นฐานของ dealer จริงๆ และทั้งสองคนก็โดนบังคับให้เข้าไปจัดการเกม ทั้งสองคนเสียใจมาก และภาพในคลิปก็จะตัดจบไป มาที่ภาพแผนผังสถานีรถไฟโตเกียว พระเอกกับนางเอกก็จะตามรอยคลิปลงมาทางรถไฟใต้ดิน ทั้งสองคนเดินตามรถไฟมาเรื่อยๆ ทั้งสองคนเดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆ พวกเขาเจอประตูที่สองสาวใส่รหัส แต่ประตูก็เปิดอยู่ เขาเดินตามทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงห้องที่ใช้ควบคุมเกม พระเอกกับนางเอกก็เข้ามาในห้อง ในห้องปิดไฟมืด และทั้งสองจะพบศพของ dealer นอนตายคาโต๊ะเต็มไปหมด ดูดีๆที่คอจะมีรู พวกเขาโดนแสงเลเซอร์ยิงตายนี่เอง และแล้วอยู่ๆหนุ่มหัวขาวกับคุยนะก็โผล่มา เขาจะชมพระเอกและขอบใจที่ทำให้เขาเก็บไพ่ตัวเลขจนครบได้ พระเอกจะถามว่านายมาได้ยังไง เขาก็บอกว่าตามรอยกระดาษที่เขาเก็บมาจากยักษ์ตอนที่เล่นวิ่งไล่จับ นั่นก็คือเส้นทางรถไฟใต้ดินนั่นเอง หนุ่มหัวขาวอยากรู้ว่าถ้าเก็บไพ่ครบแล้วจะเป็นอย่างไร เขาก็เลยมาที่นี่ แต่เมื่อมาถึงจะทำให้เขารู้ว่าพวกที่นี่ไม่ใช่ game master อย่างที่เข้าใจกันตอนแรก และแล้วอยู่ๆไฟก็ติดขึ้น จะมีหน้าเจสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เธอชื่อบิละ และเธอจะประกาศว่าพวกเขาทั้งสี่ได้เคลียร์เกมไพ่ตัวเลขหมดแล้ว แล้วเธอก็จะย้อนอดีตภาพและเสียงของเกมที่มีคนตายในตอนที่ผ่านๆมา เมื่อมิลาได้ยินเสียงก็จะทำหน้าเหมือนคนโรคจิตและบอกทุกคนว่าเยี่ยมมาก และจะให้รางวัลด้วยการเล่นเกมใหม่ที่จะแจกไพ่หน้าคนแล้ว ตัดมาที่ตอนกลางวันผู้เฉลิมฉลองก็ถูกจุด และเกมก็กำลังจะเริ่มขึ้น รอบนี้เกมเริ่มตอนกลางวันด้วยแฮะ มีเรือเหาะกางผ้าใบคิงโพดำ ทั้งสี่คนก็เตรียมตัวเข้าเล่นเกม ตัดมาที่เรือเหาะหลายลำบินอยู่เหนือเมืองได้เวลาเล่นเกมล่าไพ่กันอีกแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่แปด แล้วก็เดี๋ยวจะพบกันใหม่ในซีซั่นสอง
ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูหนังครับผม